ท่ามกลางความขัดแย้งในภูมิภาคที่ประทุเป็นสงครามอินโดจีน แต่ด้วยวิสัยทัศน์ที่อยากเห็นประชาคมในภูมิภาคที่เป็นหนึ่งเดียว มีเอกภาพ ความมั่นคง และความก้าวหน้า ในเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2510 บิดาผู้ก่อตั้งสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียนขึ้น นาซิโซ รามอส เศรษฐกิจของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่แตกแยกย่อยมันคือเมล็ดพันธุ์แห่งความอ่อนแอ และบั่นทอนศักยภาพในการเจริญเติบโต การผนึกสรรพกำลังจะทำให้อาเซียนมีศักยภาพที่จะเข้าถึงทรัพยากรอันอุดมสมบูรณ์ที่ยังไม่ได้นำมาใช้ของภูมิภาคนี้ อดัมมาลิก เป็นภูมิภาคที่สามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง และเข้มแข็งพอที่จะปกป้องตัวเองจากอิทธิพลในทางลบใดๆที่มาจากภายนอกภูมิภาค ต้นอับดุลราซัก สิ่งที่สำคัญยิ่งคือการที่เราทั้งแต่ละประเทศและร่วมกันต้องสร้างความตระหนักรู้อย่างลึกซึ้งว่าเราไม่อาจจะดำรงและอยู่รอดได้ตลอดไปอย่างโดดเดี่ยวในฐานะประเทศเอกราช เว้นเสียแต่ว่าเราจะคิดและกระทำการร่วมกันกับการก่อตั้งอาเซียน เรากำลังก้าวบนเส้นทางร่วมกันอย่างมั่นคงและมุ่งมั่น ซินนาทัมบีราชารัตนาม เราต้องการทำให้มั่นใจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีเสถียรภาพ เรายินดีต้อนรับประเทศเล็กๆที่จะมาสมทบเพื่อรวบรวมทั้งทรัพยากรและปัญญาอันจะมีส่วนช่วยทำให้เกิดสันติภาพในโลก ถนัดคอมัน สิ่งที่เราตัดสินใจวันนี้เป็นเพียงจุดเล็กของการเริ่มต้นของสิ่งที่เราหวังว่ามันจะบรรลุผลในระยะยาวและต่อเนื่องในสิ่งซึ่งเราและผู้คนที่มาร่วมกับเราในภายหลังรวมทั้งอีกหลายต่อหลายรุ่นที่จะตามมาจะมีความภาคภูมิใจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และแน่นอนว่ามันรวมไปถึงทวีปเอเชียอันเก่าแก่ของเรา เราหวังว่าแสงสว่างแห่งความสุขความอยู่ดีกินดีจะสาดแสงทอประกายส่งไปยังประชาชนนับล้านที่ยังต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด ด้วยเหตุนี้ทั้ง5คนได้ลงนามในเอกสารสองหน้าที่เรียกว่าปฏิญญากรุงเทพ เอกสารสำคัญชิ้นนี้คือพื้นฐานที่ทำให้การจัดตั้งอาเซียนได้กลายเป็นความจริง แม้เวลาจะผ่านไปหลายปีแต่อาเซียนยังคงยึดมั่นในพันธกิจที่จะส่งเสริมความร่วมมือในภูมิภาคในหลายๆด้านทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมเทคนิควิชาการและการศึกษา นอกจากนี้อาเซียนยังส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคงในภูมิภาค โดยการเคารพในหลักนิติรัฐและความเป็นธรรม อีกทั้งยังยึดมั่นในหลักการของกฎบัตรสหประชาชาติ กว่า 4 ทศวรรษที่อาเซียนมุ่งมั่นที่จะยึดถือเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้ในปฏิญญากรุงเทพ ทำให้อาเซียนเป็นหนึ่งในองค์การระหว่างประเทศในบรรดาประเทศกำลังพัฒนาที่ประสบความสำเร็จในปัจจุบัน เวลากว่า 40 ปีของการก่อตั้งอาเซียนได้เติบโตขึ้นจนกระทั่งมีประเทศสมาชิกรวมทั้งหมด 10 ประเทศ ประเทศสมาชิกอาเซียนครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 5 ล้านตารางกิโลเมตร จากทางใต้ของจีนและทางตะวันออกของอินเดีย ประเทศสมาชิกอาเซียนมีความหลากหลายทั้งทางด้านทรัพยากรธรรมชาติ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และที่สำคัญผู้คน แน่นอนว่าอาเซียนยังไม่ใช่องค์กรที่สมบูรณ์แบบ อาเซียนถูกมองว่าเป็นกลุ่มองค์กรของบรรดาชนชั้นนำของรัฐบาลทั้งหลายที่ปิดตัวเอง และมักถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นองค์กรอนุรักษ์นิยม อย่างไรก็ตามเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่า ในเวลาผ่านมาอาเซียนประสบความสำเร็จที่ควรค่าแก่การบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ไม่มากก็น้อย ในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตการณ์เศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชีย อาเซียนเฉลิมฉลองครบรอบ 30 ปีของการก่อตั้ง และเป็นโอกาสที่อาเซียนยืนยันพันธกิจในการส่งเสริมความร่วมมือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในการประชุมสุดยอดผู้นำอย่างไม่เป็นทางการครั้งที่ 2 เมื่อเดือนธันวาคม 2540 ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ประเทศสมาชิกได้ร่างและรับรองวิสัยทัศน์อาเซียนในปี 2563 ขึ้น เอกสารชิ้นนี้ได้วางวิสัยทัศน์กว้างๆของอาเซียนที่จะไปให้ถึงภายในปี 2563 วิสัยทัศน์ที่ต้องการเห็นรัฐประชาชาติมองไปภายนอก อยู่ด้วยกันด้วยความสันติสุข มีเสถียรภาพ ผูกพัน และอยู่ร่วมกันในฐานะหุ้นส่วน ในประชาคมที่มีการพัฒนาอย่างมีพลวัต และเป็นประชาคมแห่งการเอื้ออาทรของคนในสังคม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา อาเซียนดำรงอยู่โดยไม่มีเอกสารที่เป็นทางการ และมีผลทางกฎหมายรองรับ ด้วยเหตุนี้ในเดือนพฤศจิกายนปี 2550 ซึ่งเป็นโอกาสครบรอบ 40 ปีของการก่อตั้ง ผู้นำอาเซียนรวมกันที่ประเทศสิงคโปร์เพื่อลงนามในกฎบัตรที่ต่างรอคอยกันมานาน กฎบัตรอาเซียนมีผลบังคับใช้ในวันที่ 15 ธันวาคม 2551 หลังจากที่สมาชิกอาเซียนทั้ง 10 ประเทศได้ให้สัตยาบัน กฎบัตรอาเซียนทำให้อาเซียนมีสถานะทางกฎหมาย และเป็นฐานรากที่มั่นคงแข็งแรง ทำให้อาเซียนเป็นองค์การระหว่างรัฐบาลที่ยึดถือในกฎระเบียบ เตรียมพร้อมสำหรับความท้าทายในศตวรรษที่ 21 และเพิ่มประสิทธิผลในกระบวนการทำงาน กฎบัตรอาเซียนได้วางเป้าประสงค์ที่เฉพาะเจาะจงในการเสริมสร้างประชาธิปไตยให้เข้มแข็ง สนับสนุนธรรมาภิบาลและนิติรัฐ พร้อมกันนั้น กฎบัตรยังกำหนดให้มีการจัดตั้งองค์กรสิทธิมนุษยชนอาเซียนขึ้น เพื่อส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพขั้นพื้นฐาน นับแต่การก่อตั้งที่เริ่มต้นขึ้น ณ รีสอร์ทแห่งหนึ่งบนชายหาดบางแสน ประเทศไทย จนถึงวันนี้ อาเซียนยังยืนหยัดที่จะเป็นกลไกขับเคลื่อนที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เชื่อมประเทศสมาชิกเข้าไว้ด้วยกัน ตามวิสัยทัศน์ที่บิดาผู้ก่อตั้งได้วางไว้ การสร้างวิสัยทัศน์เดียว เอกลักษณ์เดียว และประชาคมเดียว ทำให้อาเซียนปรากฏอยู่ในโลกแห่งความร่วมมือในภูมิภาคได้อย่างสมความภาคภูมิ